ครับเพื่อนๆครับวันนี้นะฮะเรากำลังเดินทางไปที่นะฮะ จังหวัดมหาสารคามอีกรอบหนึ่งโอ้โหมีรถนำขบวนด้วยนะฮะให้ Siam Channel เดินทางนะครับมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับผมเลยเนี่ยดูท่าทางแล้ว ก่อนชมคลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อมอบเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Siam Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Siam Channel นะครับช่องนี้มีแต่เพื่อนครับทุกท่านครับวันนี้คลิปนี้ Siam Channel นะครับอยู่ที่นะครับอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามครับเรามาทำอะไรที่นี่ครับเรามารับเหรียญเหรียญนี้ครับ เป็นเหรียญนะฮะที่เรารับกับเพื่อนๆของเรา Fc ของเราที่อำเภอโกสุมนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญหนึ่งบาทนะฮะตราแผ่นดินนะครับใครที่มีเหรียญแบบนี้ อยู่ในมือนะครับดูคลิปนี้ให้จบนะครับไม่จำเป็นต้องตรงกับยอยักษ์แต่เรารับซื้อแพงนะครับเพราะฉะนั้นนะครับดูคลิปนี้ให้ละเอียดครับแบบไหนที่ Fc ที่โกสุมพิสัยนะครับเป็นผู้โชคดีนะฮะที่จังหวัดมหาสารคามเรามาดูข้อมูลแล้วก็ไปติดตามรับชมกันเลยเลยครับ ครับเพื่อนๆนักสะสมครับตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงนะครับ Fc ของเราที่อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะครับสวัสดีครับคุณแม่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ไหนแม่ขึ้นได้ง่ายไหมอยู่พี่
ดีค่ะ น้ำท่วมแม่จ้าบักหลายอยู่หันท่วมหลังคาเลย
โอ้แถวดอนกอยสิไปหอดอนกอยในน้ำท่วมมันบ่
จ้าจ้าดอนก้อยนี่แหละจ้าบ้านดอนก้อยนี่แหละมันท่วมมาเลย
ตอนนี้แม่ง่ายไหมอยู่ไสครับเนี่ยอยู่
ใหญ่มาอยู่ในเขตเทศบาลหมองหลังบังกะโลนี่จ้า
โอ้หลังบังกะโลนะครับตรงนี้เป็นบึงยังแม่เขาเอิ้นบึงยัง
จ้า บึงกุย
บึงกุยนะครับ
จ้า
เอ่อที่อยู่อยู่ใจกลางสะดืออีสานไหมครับมองในมองท่องเที่ยวนะครับนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเบิ้งเหรียญเลยนะแม่เนาะนะครับเหรียญ
จ้าแม่นจ้า
ที่แม่สิมาขายให้นะครับนี่ฮะ ของจริงครับเพื่อนๆครับ Fc ตัวยงเลยนะฮะที่นะครับดู Siam Channel มาโดยตลอดแม่เบิ้งมาตลอดป่ะครับ Siam Channel
จ้า เบิ่งมาตลอดเลยจ้าเบิ่งเป็นประจำเลยจ้า
เบิ้ง เบิ้งเป็นประจำเลยเป็นว่าโอ้แม่เลยหัวว่าจังสีมีราคาบ่
จ้าว่าจ้า จ้าจ้า
แม่นบ่แม่นผมตั๋วให้ซื้อบ่
เบิ่งสยามเอเชียบ่บ่ตัวดอกว่าอีหลีนี่ล่ะ ตัวบ่ได้ดอกหลายคนปานนี้ตัวบ่ได้ดอกอันนี้
เดี๋ยวเรา ตัวบ่ได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเหรียญของคุณแม่เนี่ยนะครับทำไมถึงมีราคาแพงนะครับเพื่อนๆครับใครที่นะครับมีเหรียญที่เราจะพูดถึงนะครับนี่คือเหรียญหนึ่งบาทนะฮะของในหลวงรัชกาลที่เก้าครับซึ่งด้านหลังเนี่ยนะฮะเป็นตราแผ่นดินนะครับเนี่ยฮะเป็นปี
ตัวบ่ได้
สองพันห้าร้อยห้า ไม่จำเป็นต้องชี้ ตรงยอยักษ์นะฮะแต่ผมรับซื้อในราคาแพงนะครับถ้าชี้ตรงยอยักษ์นั้นการันตีขั้นต่ำไปที่เหรียญละ สองหมื่น บาทขึ้นไปนะครับแต่เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญที่ไม่ได้ตรงยอยักษ์แต่ทำไมมีราคาเดี๋ยวเรามาดูกันมาดูเหรียญของคุณแม่ก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับแล้วก็มีในส่วนของคุณแม่ที่เอามาวันนี้คือเหรียญเนี่ยฮะเหรียญของในหลวงรัชกาลที่หกนะครับแบบนี้นะครับใครมีแบบนี้ผมรับซื้อนะครับแล้วก็ด้านหลังเนี่ยเป็นช้างสามเศียรแบบนี้นะฮะ ถ้าเกิดว่าเป็นปีเนี่ยฮะปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนี่นะฮะจะซื้อแพงกว่าปกตินะครับ แพงกว่าปีห้าเก้า ห้าแปด หกศูนย์นะครับถ้าเป็นหกหนึ่งเนี่ยการันตีสภาพนี้ สองพัน บาทขึ้นไปแต่หกเจ็ดก็ไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน นะฮะใครพบเจอเหรียญลักษณะแบบนี้ในปีนี้นะครับส่งมาประเมินราคาได้นะครับระวังของลอกเลียนแบบหรือของปลอมนิดหนึ่งนะครับ เหรียญที่สองของคุณแม่ที่มาขายวันนี้ก็นะฮะเป็นเหรียญสิบบาทนะครับแม่ดูคลิปตลอดใช่ไหมครับเลยรู้ว่าปีนี้มีราคานะครับปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดครับสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดกระบวนการผลิตนะครับ
ค่ะค่ะค่ะ
เก้าแสนเจ็ดหมื่น เหรียญนะครับแต่ Siam Channel ก็ยินดีรับซื้อจำนวนมากนะครับ ไปต่อที่เหรียญหนึ่งบาทนะครับที่คุณแม่เอามานะฮะแมนบอเนาะนี่เนาะ <laughs> ขันมาแมนขอซะเนาะ
แม่นของจริง ของจริงค่ะของจริงของจริงขอว่าใดจ้าของจริง
ของแท้นะฮะ นี่คือ ของจริงนี่คือปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ครับปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า หนึ่งบาททั่วไปนี่แหละนะฮะไม่จำเป็นต้องพระเศียรตรงพระเศียรกลับนะครับเพื่อนๆ สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า มีกระบวนการผลิตอยู่ที่ สี่ล้านสองแสน เหรียญแต่ Siam Channel ก็ซื้อแบบไม่อั้นนะครับมาดูเหรียญสุดท้ายนะครับเป็นไฮไลท์ในคลิปนี้ที่เดินทางมาที่โกสุมพิสัยเลยนะครับว่าทำไมถึงมีราคานะครับเป็นเหรียญตราแผ่นดินแบบนี้นะครับใครพบเจอครับส่วนใหญ่แล้วนะครับเพื่อนๆนักสะสมครับส่วนใหญ่แล้วที่มีการเล่นหากันในราคาสูงนั้นตรงที่เป็นมงกุฎเนี่ยจะชี้ตรงยอยักษ์นะฮะด้านหลังนะครับที่เป็นแหลมๆนี้นะฮะที่อยู่ด้านบนเนี่ยถ้าชี้ถ้ายอยักษ์มาอยู่ตรงกลางเนี่ยนะฮะจะมีราคาแพงทันทีนะครับหลักหมื่นถึงหลักแสนนะครับมีแล้วส่งมาประเมินราคาได้แต่เหรียญนี้ไม่ได้ตรงยอยักษ์ทำไม Siam Channel ถึงประกาศรับซื้อเนื่องจากว่าคุณแม่ก็ดูคลิปจบนะฮะเลยเข้าใจเหรียญนี้จะมีลักษณะที่แตกต่างจากเหรียญทั่วไปครับเพื่อนๆครับเพียงแค่เพื่อนๆมีเหรียญแบบนี้อยู่ในมือนะครับให้สังเกตตามที่ Siam Channel บอกนะฮะแล้วจะขายได้จริงครับท่านแค่นะฮะจับเหรียญของท่านให้ตรงแบบนี้นะครับเพื่อนๆครับสังเกตดูนะครับจับด้านหน้าของในหลวงรัชกาลที่เก้านี่นะฮะพระบรมรูปของพระองค์ท่านแล้วหมุนกลับแบบนี้ครับปรากฏว่าด้านหลังนี่ตรงขึ้นเหมือนกันนะฮะซึ่งเหรียญปกติทั่วไปที่หาชมได้ง่ายนั้นจะกลับลงมาแต่เหรียญนี้ด้านหน้าและด้านหลังนั้นตรงขึ้นไปทางเดียวกันแบบนี้ครับ นี่นะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆครับนี่ฮะ ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ Siam Channel ยินดีที่จะประกาศรับซื้อแบบไม่อั้นนั่นเองครับวันนี้คุณแม่ก็ถือว่าเป็นผู้โชคดีของโกสุมพิสัยนะครับวันนี้เดี๋ยวลูกจ่ายตังค์ให้เลยนะครับในส่วนของเหรียญที่ของคุณแม่นะครับวันนี้คุณแม่ก็นะครับดูคลิปตลอดนะครับดูคลิปจบไหมฮะ
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะดูคลิปตลอด ดูจบค่ะ
ดูจบนะครับเบิ้งจบตลอดโอ้ยขอกราบขอบพระคุณหลายๆด้วยแม่เด้อนะครับที่ดูจนจบนะฮะจนนำมาขายได้นั่นเองครับนะครับถึงนะฮะเพื่อนๆมีน้อยมีมากนะครับเราก็ยินดีที่จะเดินทางไปหานะครับใครที่พบเจอเหรียญลักษณะแล้วก็เหรียญที่เราพูดคุยกันสักครู่นี้ขออนุญาตติดต่อมาได้ที่
จบตลอดเด้อจ้าจ้าเบิ่งติดตามจ้า <laughs>
ไอ ดี นี้ครับมีสองไลน์ด้วยกันนะครับอย่าลืมใส่แอดด้านหน้านะครับเพื่อทำการติดต่อ Siam Channel นั่นเองครับรับรองว่าขายได้อย่างแน่นอนครับสำหรับคลิปนี้คงต้องลาไปก่อนนะครับขอบคุณคุณแม่ครับขอบคุณพี่แม่หลายๆเด้อครับครับขอบคุณครับที่ขายเหรียญให้ครับเดี๋ยวกลับมาพบเจอกันใหม่ครับ
ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ ค่ะ
เพื่อนๆครับเรามาลุ้นกันนะครับว่า Siam Channel จะเดินทางไปที่จังหวัดไหนต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนขอขอบคุณและสวัสดีครับสวัสดีครับคุณแม่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มันสิออกตี ค่ะสวัสดีค่ะขอให้โชคดีเด้อ